สวัสดี สองพันเจ็ดร้อย ท่านด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับใครกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้ปังอีกงวดนะครับสวัสดี สองพันแปดร้อย ท่านด้วยนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับ ขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับที่มาใหม่นะครับอาจจะไม่เข้าใจนะครับเผื่อใครที่มาใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะครับผมขออธิบายแบบนี้ว่าอันนี้เป็นเพียงความน่าจะเป็นและเป็นสถิติเท่านั้นนะครับ นะฮะ สำหรับใครที่ติดตามผมมานานแล้วอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ นะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเลขชุดนี้เนี่ยไม่ได้เขียนขึ้นหรือว่าไม่ได้เอามาให้ ด้วยความมั่วแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์และเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับ นะเป็นคณิตศาสตร์ที่เกิดขึ้นจากการคำนวณเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีความเชื่อใดๆมาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เชื่อว่าเข้ามาแล้วนะครับ ใครนะครับที่เชื่อว่าเข้ามาแล้วนะครับจะเอาเลขแล้วถูกเลยนะครับผมไม่มีให้ผมมีแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ทั้ง สองพันแปดร้อย คนที่อยู่ตรงนี้นะครับส่วนใครที่ติดตามผมมานานน่าจะได้ยินแต่คำนี้นะครับตามนี้เลยนะครับเพียงแค่สถิติที่มันมีมาให้เห็นเนี่ยนะครับ มันเข้าจริงๆนะครับ เพียงสถิติที่มันมีมาเห็นตอนนี้นะครับคือมันเข้าจริงๆนะครับสองงวดที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูนี้นะครับคือมันเข้า นะครับผมก็เลยกล้าพูดได้ว่า เลขชุดนี้มีโอกาสมาให้เห็น นะครับตามนี้นะนะครับทั้ง สองพันแปดร้อย คนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาผมไลฟ์รอบหน้านะครับขอเลขลับ คุณมารีบอกสวัสดีค่ะอาจารย์มิจูสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านทั้ง สามพัน คนนะครับสวัสดีทุกท่านทั้ง สามพัน คนนะครับวันนี้นะครับมาแบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวนะครับ กะว่าจะให้โชคนะ อาจารย์ซื้อยาเย็นเซียนไวโอเลตหรือยาสีม่วงที่ทาปากเด็กประมาณ สองสาม วันก็หายค่ะขอบคุณมากครับคุณกมลพันธ์นะครับเดี๋ยวผมไปซื้อมาทาปากเลยนะครับ รอออมสินค่ะอาจารย์นะครับสำหรับใครที่มาใหม่อย่าลืมนะครับห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาดนะครับผมบอกเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้นะครับเพราะว่าออมสินเราเข้าทุกงวดเลขลับเลขมหาเฮงเนี่ยเข้าทุกงวดนะครับเลขลับเลขหลุดเลขมงคลนะครับผมบอกเลยห้ามพลาดเพราะฉะนั้นใครที่มาใหม่นะครับให้กดไลค์กดติดตามเพจไว้ นะครับจะได้ไม่พลาดนะนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับผมจะจับให้สี่หางเหมือนเดิมนะครับ ตามนี้นะนะครับ เลขลับมาวันไหนครับเดี๋ยวเลขลับเสร็จเดี๋ยวผมมาให้นะครับสวัสดี สามพันหนึ่งร้อย ท่านด้วยนะครับศูนย์เจ็ดเก้าอันนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่พวกนี้คือหลักสิบนะครับ ยาป้ายปากค่ะนะครับผมทามาสองยาแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่หายเลยนะ <laughs> ยังแสบอยู่นะครับ อันนี้คือหลักหน่วยนะนะครับ แต่ผมจะจับให้สี่หางเหมือนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเน้นให้ด้วย นะตามนี้ นะครับ สุดปังค่ะนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดี สามพันสี่ร้อย ท่านด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยใครมาใหม่ให้แชร์หนึ่งแชร์นะครับแล้วคอมเมนต์ด้วยว่ามาใหม่ นะครับใครมาใหม่ให้กดแชร์หนึ่งแชร์แล้วคอมเมนต์ด้วยว่ามาใหม่ ส่วนใครที่อยากได้แนวทางนะครับใครยังไม่เข้ากลุ่มให้กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้แล้วทักไปขอเข้าเข้ากลุ่มได้เลย ตามนี้นะครับสำหรับตัวแรกนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับที่ผมจะให้จับที่ผมจะจับให้นะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ ตรงกับใครไหมนะครับเจ็ดหนึ่งมีเลขในใจตรงกับใครไหมนะครับ ยาสีม่วงทาปากเด็กทาแล้วหายไวค่ะขอบคุณมากนะครับ งวดที่แล้วก็ถูกสามเจ็ดค่ะหืมแสดงว่าคุณดาวรุ่งเนี่ย ปังมากนะครับสวัสดี สามพันห้าร้อย ท่านด้วย นะครับสวัสดี สามพันห้าร้อย ท่านด้วยนะครับ มิตรอาจารย์ซื้อยาทาแคนตาล็อกจะใส่คืนพรุ่งนี้หายเลยนะยานี้ดีจ้ะ โอเคครับผมเก็บไว้หมดแล้วทุกยาที่ทุกท่านแนะนำมานะครับเดี๋ยวผมจะไปใส่ <laughs> เดี๋ยวผมจะไป ใส่ดูนะครับ นะ สวัสดี สามพันหกร้อย คนด้วยนะครับ มาใหม่ค่ะมาใหม่นะครับ ครับมีใครชอบแบบผมไหมครับเจ็ดหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เจ็ดเก้านะครับ นะผมบอกเลยนะครับถ้าตรงกับใครนะครับอย่าลืมนะครับอ่ะใครที่มาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาผมให้เลขชุดต่อไปนะครับเวลาผมให้ได้ทั้งออมสินได้ทั้งรัฐค่ะคุณสุริรัตน์สุดปังมากนะครับ ได้ทั้งออมสินได้ทั้งรัฐบาลเลยนะครับน่ารักมากสุดยอดมากดวงดีสุดๆนะครับตามถูกตัวด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้รับโชคนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับทั้ง สามพันเจ็ดร้อย ท่านที่ดูตรงนี้นะครับใครมาใหม่กดแชร์หนึ่งแชร์ก่อนแล้วคอมเมนต์ด้วยว่ามาใหม่ นะครับส่วนใครนะครับที่มาใหม่แล้วยังไม่กดไลค์กดติดตามเพจไว้ให้กดไว้นะครับเวลาผมไลฟ์รอบหน้าจะได้ไม่พลาดนะครับเลขลับเลขมหาเฮงงวดที่แล้วของเรานะครับออมสินก็เข้านะครับ รัฐบาลไทยก็เข้าเลขลับเลขมหาเฮงนะครับเลขลับเลขหลุดเลขมหาเฮง นะครับ คุณสมคิดนะครับบอกตรงในใจเลยค่ะซื้อแล้วนะครับ ทานยาตาใบโพ ร้อนในค่ะดีมากๆค่ะขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อเลยนะครับตัวที่สองนะครับเจ็ดเก้านะนะครับ นะเจ็ดเก้านะครับ ผมบอกเลยตรงกับใครคอมเมนต์เลยขอให้มานะครับ เลขตรงกับใครขอให้มานะครับ นะ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปนะครับ ผมจะจับให้แค่สี่หางพอเหมือนเดิมนะครับ ทายาแก้อักเสบครับอาจารย์นะครับเดี๋ยวผมไปซื้อมาทาหมดเลยนะครับทาพร้อมกันทีเดียวเลยนะ โอ้ยยิ้มก็ไม่ได้นะครับเจ็บแผลนะครับ ยิ้มก็ไม่ได้นะครับอาจจะเห็นผมไม่มีเสียงหัวเราะนะครับผมไม่ได้โหดแต่อย่างใดนะครับ ชอบค่ะคุณสรันบอกเจ็ดหนึ่งนะครับชอบหนึ่งเจ็ดนะครับบอกเลยอาจจะมีมาให้เห็นแน่นอนนะครับ สวัสดีทั้ง สามพันแปดร้อย ท่านด้วยนะครับเดี๋ยวผมเน้นให้เหมือนเดิมนะนะครับ เนี่ยนะครับทุกท่านจะสังเกตได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้เหมือนเดิมนะครับของงวดวันที่สิบหกเนี่ยนะครับผมก็ให้แค่สี่หางนะครับแล้วก็เน้นหนึ่งแปดนะครับแต่มาออกสองเจ็ดนะครับแต่ผมให้แค่สี่หางเท่านั้นนะครับยังไงก็มีมาให้เห็น นะครับส่วนตัวนี้นะครับ ให้สี่หางเหมือนเดิมนะครับเนี่ยผมก็ยังติดใจนะครับตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับว่าหนึ่งแปดจะมานะครับผมให้เน้นหนึ่งแปดกับสามเจ็ดนะครับแต่เข้าสามเจ็ดนะครับ เข้าสามเจ็ดนะครับ นะส่วนใครนะครับ สามพันแปดร้อย ท่านที่ดูตรงนี้ที่อยากจับคู่เองนะครับ จับได้เลยนะครับจับคู่เองได้อันนี้เป็นหลักสิบอันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวผมวงให้นะครับ อันนี้นะครับเป็นเลขชุดตารางนะครับของงวดวันที่สิบหกนะครับ อันนี้คือหลักสิบนะครับเอาไว้เป็นหลักสิบนะนะครับส่วนอันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับเอาไว้เป็นหลักหน่วยนะครับ อย่างเช่นนะครับเจ็ดหนึ่งนะเจ็ดเก้านะครับแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับเนี่ยตามนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย คนที่ดูตรงนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย คนที่ดูตรงนี้นะครับตามนี้เลย นะครับเหมือนเป๊ะๆนะครับ ใครเผื่อมีดวงจับถูกนะครับสวัสดี สามพันเก้าร้อย คนนะครับสวัสดีทั้ง สามพันเก้าร้อย คนด้วยนะนะครับสวัสดีทั้ง สามพันเก้าร้อย คนด้วยสำหรับใครนะครับที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็กดติดตามเพจไว้ด้วย นะครับส่วนใครที่รีบไปก่อนได้เลยเดี๋ยวผมเน้นให้นะครับเดี๋ยวผมเน้นให้นะครับ อ่ะไปกันต่อนะครับ ศูนย์เก้านะครับสี่หางเหมือนเดิมเดี๋ยวผมเน้นให้สองหางนะครับเดี๋ยวผมจับเด่นให้ เราซื้อมาซองเล็กสิบบาทก็หายไปซื้อมานะครับเดี๋ยวผมเน้นนะครับคือเน้นที่ ตัวแรกนะครับเจ็ดหนึ่ง ตัวแรกนะครับเจ็ดหนึ่ง นะฮะตัวแรกเจ็ดหนึ่งนะครับ งวดที่แล้วได้ลอตเตอรี่รางวัลที่สามครับดีใจมากโอ้โหคุณต้นคำชมพูได้รางวัลที่สามเลยเหรอครับ ถ้าโดนแปรงสีฟันกระแทกก็ต้องรอให้แผลหายเองค่ะอาจารย์ ผมต้องรอใช่ไหมครับอยากกินของเผ็ดมากนะครับทุกวันนี้ก็กินอยู่เหมือนเดิมนะครับแสบปากก็ทนเอานะครับ <laughs> ตัวแรกนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับ อาจารย์มีกรดในร่างกายเยอะทำให้มีแผลในปากให้กินน้ำด่างจะดีโอเคครับคุณวันวดีนะครับขอบคุณมากนะครับ น่ารักมากนะครับ ไปกันต่อนะฮะ ไปกันต่อนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ศูนย์เก้านะครับในใจเนี่ยผมชอบมากศูนย์หนึ่งนะครับ ในใจเนี่ยผมชอบมากศูนย์หนึ่งนะครับแต่ว่าต้องทำใจนะครับคือศูนย์เก้ามันมาเด่นจริงๆนะครับ ในใจเนี่ยผมชอบศูนย์หนึ่งนะนะครับแต่ว่าศูนย์เก้าเนี่ยมันมาเด่นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาโอเคนะครับเอาให้ไปเลยนะครับ ให้ศูนย์เก้าไปนะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมด้วย